และนี่คือ 3 วิธีเช็คว่าแฟนยังรักคุณเหมือนเดิมไหมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการเช็คเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับครูคม consult มาเป็นเกือบหมื่นเคสแล้วนะตอนนี้มันมีวิธีการ test หลายอย่าง วิธีการ test แบบง่ายๆนะครับที่คุณสามารถเอาไป test ได้เลย แล้วเห็นผลได้เลยทันที ในการ test ว่าแฟนเนี่ยยังรักเราอยู่หรือไม่ใช้ 3 ข้อนี้ครับ ข้อที่ 1 ครับให้คุณสังเกตครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ย แฟนยังจับมือเราอยู่หรือไม่ครับ นะครับอีกทีนะครับแฟนยังจับมือเราอยู่หรือไม่ไม่ได้หมายความว่าจับมือในวันที่ท้อจับมือในวันที่เศร้าจับมือในวันที่เซลจับมือไปด้วยกันไม่ได้หมายความแบบนั้นหมายความว่ายังจับมืออยู่หรือไม่หมายความว่าปัจจุบันทุกๆวันนี้เขายังเวลาเดินไปเนี่ยยังจับมือกันไหมยังควงแขนกันไหมนะครับยังจับมือจูงมือข้ามถนนนู่นนี่นั่นต่างๆเหมือนกับวันแรกคบอยู่หรือไม่ครับวันแรกคบสังเกตนะครับว่าเอ้ยจะจับมือบ่อยมากเลยจะแตะอังบ่อยมากเลยเราก็ไม่ให้แตะอังมันก็จะจับบ่อยมากเลยนะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมันจับอะไรไม่ได้มันก็ต้องจับกันไว้ก่อนนะครับถูกไหมครับเพราะงั้นเนี่ยวิธีการเช็คคือปัจจุบันนี้เนี่ยเขายังจับมือเราอยู่หรือไม่ ยังจับมือไหมนะจูงมือนะครับเกี่ยวแขนเดินนู่นนี่นั่นต่างๆเหมือนกับวันแรกหรือไม่ถ้าวันนี้อาการเหล่านี้หรือพฤติกรรมแบบนี้มันไม่มีแล้วหมายความอะไรครับหมายความว่าเขาเริ่มเบื่อ ในความรักความสัมพันธ์แล้ว วิธีการเช็คนะครับลำดับที่2คือให้คุณเช็คว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเขายังหอมแก้มเราอยู่หรือไม่ นะครับสมัยก่อนเนี่ยนะแตะอังนู่นนี่นั่นต่างๆหันไปหันมานะครับเราก็มองวิวมันก็หันมานะครับจู่ๆก็หอมแก้มเราเฟี้ยวนะครับเราก็เขินนะครับช่วงแรกปัจจุบันนี้ยังเป็นแบบนั้นอยู่หรือไม่ครับเขายังหอมแก้ม เราอยู่หรือไม่ครับต้องถามตัวเองครับว่าครั้งสุดท้ายที่เขาหอมแก้มเราเนี่ยหอมเมื่อไหร่10 ปีที่แล้ว20 ปีที่แล้วหรือจริงๆแล้วมันควรเป็น เมื่อวานนี้หรือเมื่อตอนเช้านี้หรือเมื่อตอนบ่ายนี้หรือเมื่อตอนก่อนนอน นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าวันนี้อากาศขอไปถ้าวันนี้เนี่ยการหอมแก้ม นะครับการแสดงออกถึงความรัก ส่วนนี้เนี่ยมันไม่มีแล้วการันตีได้เลยครับว่าเขาเริ่มหมดรักเราแล้วครับ step ที่3ครับคือให้คุณลองเช็คครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ย เขายังกอด เราอยู่หรือไม่ครับสมัยก่อนตอนคบกันกอดนะครับเผลอเป็นกอดเผลอเป็นกอดนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยบางคู่นะครับไม่ใช่เผลอเป็นกอดนะครับแต่ถ้าเผลอแล้วไปมีมือที่3เลย <laughs> มันจะฉีกแนวไปนะครับเพราะงั้นเนี่ยให้คุณลองเช็คว่าเอาปัจจุบันนี้เนี่ย เขายังกอด เราอยู่หรือไม่ครับนะบางทีเดินชมวิวชมนกชมไม้ต่างๆเขายังโอบกอดจากด้านหลังไหมนะครับนอนด้วยกันยังมีการกอดไหมหรือปัจจุบันนี้นอนหันหลังให้แก่กันนะครับเพราะงั้นเนี่ยการกอดเนี่ยมันจะเป็นตัวที่การันตีได้อย่างชัดเจนว่าความรู้สึกของเขายังเหมือนเดิมยังเหมือนกับวันแรกนะครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องเทส3ข้อนี้ครับตัวนี้ทีครับ1ยังจับมือไหมนะครับ2ยังหอมแก้มไหม3ยังกอดไหม ถ้าคุณเช็คได้ว่า3ข้อนี้ในความสัมพันธ์ของคุณมันไม่มีแล้วครูการันตีได้เลยครับว่าปัจจุบันนี้เขาเริ่มเบื่อคุณขอไปปัจจุบันนี้เขาเริ่มเบื่อคุณนะครับและมันเป็นผลของ หลายร้อยหลายพันเคสที่ครูคม consult ว่าเขาไปมีมือที่3หรือเขาเริ่มหมดรักหรือความสัมพันธ์นี้มันกำลังจะจบ ในท้ายที่สุดนั่นเองครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าพวกเราชอบเนื้อหาสาระความรู้เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้นะครับสามารถกดติดตามที่เพจครูคมปลดล็อกอกหักหรือต้องการ ปรึกษาครูคมเป็นการส่วนตัวนะครับเกี่ยวกับปัญหารักต่างๆนะครับสามารถแตะลิงก์ที่โปรไฟล์ของครูคมหรือแตะลิงก์ที่ด้านบนของคลิปนี้ได้เลยครับเพราะงั้นเนี่ยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ